เฮ้ย ไม่เมาไม่เลิก
นี่คุณคะ นี่มันยังกลางวันอยู่เลยนะ ยกดื่มอีกแล้ว เฮ้ยเมื่อไหร่คุณจะเลิกดื่มเหล้าสักทีเนี่ยฮะ วันๆก็เอาแต่ดื่มเหล้าไปเรื่อยเปื่อยเลยคุณ ไม่คิดจะหางานหาการทำบ้างหรือไง
โอ้ยพูดมากจริงเลย ไปดีกว่าไม่สนเล่า นี่วันนี้กลับเย็นๆซะหน่อยนะ เฮ้ย น่าเบื่อจริงๆเลย มนุษย์เมียนี่เป็นแบบนี้ทุกคนเลยหรือไงเฮ้ยไปดีกว่า
อืมเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงพ่อแม่ทะเลาะกันเลยแฮะ ไปดูหน่อยดีกว่า อ้าวแม่ครับ พ่อไปไหนล่ะ
จะไปไหนซะละก็ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนไงอ่ะแล้วนี่ลูกจะไปไหนล่ะหึ
ผมจะเข้าไปดูงานที่บริษัทสักหน่อยอะแม่ แล้วยังมีสิ่งที่ต้องเซ็นเยอะแยะไปหมดเลยอะคุณบีเขาก็เรียกพบผมด้วย
เออเออเออไปเถอะไป แล้วอย่ากลับดึกซะล่ะ และถ้าเจอพ่อแกนะบอกให้กลับบ้านไวๆด้วยนะ
ครับ คุณแม่ผมไปนะ
รีบไปรีบมาล่ะ เดินทางปลอดภัยลูก
ครับแม่ เฮ้ยตายสิ พ่อกับแม่เนี่ยชอบทะเลาะกันอยู่เรื่อยเลย แต่วันนี้ลางสังหรณ์เราไม่ค่อยจะดีแฮะ
เฮ้ยวันนี้กลับบ้านดึกแฮะอืมเอ๊ะ นั่น นั่นมันไฟไหม้หรือเปล่า นั่น เฮ้ย นั่นมันผู้ประสบอุบัติเหตุนี่นา เออคุณลุงคะ ตายแล้ว ต้องรีบโทรหารถพยาบาลซะแล้ว เอ่อสวัสดีค่ะ รถ รถพยาบาลใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยมีผู้ประสบอุบัติเหตุอยู่แถวแถวท่าเรือนะคะ เออรถชนน่ะ รีบมาดด่วนเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ย จะพาแม่มาที่นี่ทำไมล่ะลูกหื
ก็เพราะว่าพ่ออยู่ที่นี่ไงครับแม่ ผมได้ยินจากคุณบีว่าพ่อน่ะประสบอุบัติเหตุ คุณบีน่ะพามาที่นี่ ผมก็เลยต้องรีบพาแม่มาที่นี่ไงครับ
แล้วพ่อแกไปทำอีท่าไหนให้รถชนเข้าล่ะเนี่ย ไปเลยลูกไปเร็วๆเข้า
พยาบาลบอกว่าอยู่น่าจะเป็นห้องนี้แล้วครับ เอ่อ พ่อ คุณบี
อ่ากันแล้วเหรอ หมอบอกว่าพ่อของเธอไม่เป็นอะไรหรอก แค่ฟกช้ำแล้วก็ขาแพลงเท่านั้นแหละ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะเรื่องพวกนี้เนี่ย เท่าที่หมอตรวจดูแล้วน่ะ มีแอลกอฮอล์ในร่างกายเป็นจำนวนมาก ก็เลยทำให้ขับรถเกือบจะไปชนรถคนอื่นเข้านะสิ
โถเอ้ยคุณนะคุณ ฉันอุตส่าห์บอกแล้วว่าให้งดดื่มน่ะ
พ่อไม่คิดที่จะฟังใครบ้างเลยหรือไงนะ
ใครเป็นคนช่วยพ่อไว้เนี่ย
คุณบีเจ้านายผมเป็นคนช่วยพ่อไว้
ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณจริง
อุ๊ยอุ๊ยอย่าว่าฉันเลยนะคะ ฉันน่ะก็แค่ขับรถผ่านแล้วก็เห็นคุณพอดี แล้วก็จำหน้าของคุณได้นะคะ ก็เลยโทรเรียกลูกชายคุณแล้วก็พาคุณมาส่งโรงพยาบาลนี่แหละค่ะ
ครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณอีกทีนึงเลยนะครับ
หมอบอกว่าอีกไม่นานคุณก็คงกลับบ้านได้แล้วนะคะ แต่
มีอะไรเหรอครับคุณบี
พรุ่งนี้น่ะเป็นวันเข้าพรรษา คุณพ่อสัญญากับหนูได้ไหมคะ ว่าคุณพ่อจะไม่ดื่มสุราตลอดสาม
เออคือว่า
หรือถ้าคุณพ่อออกไปสังสรรค์กับเพื่อนๆ เหมือนที่ทำมาคราวนี้ และถ้าคุณพ่อขับรถกลับบ้านแบบนี้อีก แล้วเกิดอุบัติเหตุ บางทีคุณพ่อก็อาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้แล้วก็ได้นะคะ ถ้ายังไงคุณพ่อก็ลองกลับไปคิดดูหน่อยนะคะ นั้นดิฉันขอตัวนะคะ
คุณบีครับ เออคือว่าผมต้องขอขอบคุณคุณบีมากๆเลยนะครับ ที่จัดการพวกเรื่องค่าใช้จ่าย แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลให้พ่อผมนะ
ไม่เป็นไรหรอก ยังไงเธอก็เป็นพนักงานบริษัทฉัน ฉันใส่ใจพนักงานทุกคนอยู่แล้ว เรื่องแค่เนี้ยทำได้สบายสบายมาก สวัสดีค่ะทุกคนเป็นไงกันบ้างสบายดีหรือเปล่า เราเนี่ยนะคะขอเปลี่ยนชื่อจากความรักของพ่อแม่นะคะเป็นซีรี่ย์สอนใจเนาะซึ่งจะลงพวกอะอะไรอะซีรีส์ไม่ใช่ซีรีส์สิจะลงพวกการ์ตูนนะคะการ์ตูนแนวสอนใจนะแนวสะท้อนสังคมนะก็เราไม่ได้รู้เรื่องแบบว่าสังคมอะไรมากมายอย่างนี้แต่เพื่อให้เป็นแบบว่าข้อคิดกับท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นวันเข้าพรรษาใช่ไหมเราก็เลยลงเรื่องนี้นะคะ และ และและจงจำไว้นะคะว่างดเหล้าเข้าพรรษาเมาอย่าขับ ถ้าคุณยังไม่อยากดับชีวิตตัวเองลงนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเรานะคะก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ